วันนี้จะมาพาชมนะครับรถ 4 ประตู 1.9 LDA สีดำคันนี้นะครับ ซึ่งแต่งเป็นแบบ Sporty นะครับ คือชุดแต่งรอบคัน วันนี้มาชมกันครับว่ามีอะไรแต่งพิเศษบ้างนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 786,000 พร้อมสีดำคันนี้นะครับ อุปกรณ์มาตรฐานนะครับ เริ่มตั้งแต่ไฟหน้านะครับ เป็นไฟ LED นะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ มีไฟเลี้ยวแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้พิเศษยังไงครับ คือเราติดชุดแต่ง Sporty นะครับตั้งแต่สเกิร์ตด้านล่างนะครับนี่ครับจะมีสีเดียวกับรถแล้วก็จะมีขีดแดงนะครับทำให้ดูเท่ดูสวยงามนะครับแล้วก็จะมีกระจังนะครับ ตัวนี้จะเป็น cab bar นะครับ ครับ นี่ครับ ก็สวยงามนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีด้านนี้ครับจะมีครอบนะครับเสาอากาศบนนะครับ ตัวนี้ครับ ติดให้ดูเท่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีนะครับนี่ครับจะเป็น ครอบ cab bar ตัวนี้ให้เพิ่มนะครับ ครับ ล้อรุ่นนี้เดิมๆนะครับ ก็จะเป็นล้อขอบ 16 นะครับนะครับซี่ประมาณนี้ครับแล้วก็จะมีพร้อมยาง Bridgestone นะครับ จากโรงงานเลยครับ ตัวนี้แต่งเป็น Sporty ก็คือมีสเกิร์ตล่าง นี่ครับ แล้วก็พิเศษก็จะมีนี่ครับนี่ครับ เสานะครับ เสากลางตัวนี้ครับ เป็น cab bar ให้นะครับ ด้านท้ายก็มีให้นะครับ ส่วนช่วงหลังก็จะมีสเกิร์ตนิดนึงครับ ต่อให้สวยงามขึ้นนะครับ สำหรับรถรุ่นนี้คือสามารถเอาไปแต่งเป็น แท็กซิ่งแต่งรถให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นอีกก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับสเกิร์ตด้านหลังนะครับ ตัวนี้ครับ นะครับเป็นก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็จะมี เส้นสีแดงลายสวยงามมากครับ สำหรับด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ LED นะครับ เป็น Duo LED นะครับ2ดวงคู่นะครับ กันชนท้ายนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ไม่ built-in นะครับ สามารถถอดแยกได้นะครับ นี่กล้องหลังนะครับ built-in จากโรงงานนะครับ แล้วก็ชุดแต่งนะครับ พิเศษก็จะมี นะครับสปอยเลอร์ท้ายนะครับ พร้อมไฟเบรกนะครับ ครับ ครอบเลยนะครับ แล้วก็จะมีไล่ฝ้าหลังนะครับ เกิดด้านข้างสวยงามนะครับ ก็จะพาชมด้านในสักนิดนึงนะครับ ภายในนะครับ ก็จะเป็นเปิดมาก็จะเป็น ชุด กระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีเบาะผ้านะครับสะเข็บบอลสีดำนะครับ สวยงามนะครับ ตรงช่องนี้ก็จะมีช่องเสียบ USB ให้ด้วยนะครับ ภายในจะกว้างสบายนะครับ ความปลอดภัยรุ่นนี้ก็จะมีระบบเบรก ABS นะครับ มีแอร์แบ็กคู่ให้พร้อมเลยนะครับ ชมภายในสักหน่อยนะครับ ก็จะมี central lock ครับ นี่ครับชุดควบคุมนะครับ กระจกไฟฟ้าแล้วก็จะมีปุ่มนี่ครับสำหรับปรับกระจกไฟฟ้าข้างนะครับ พร้อมเลย นะครับพวงมาลัย power นะครับ มี ABS มี airbag พิเศษก็คือมีจอนะครับ จอ 7 นิ้วจอสัมผัสนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ เกียร์ 6 สปีดนะครับ นี่ครับ นี่ครับประหยัดน้ำมันมากนะครับตัวนี้ครับ นะครับพวงมาลัยตัวนี้มี multifunction ให้พร้อมเลยนะครับ จากโรงงานนะครับ นี่ครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ รุ่นนี้นะครับ แต่งแบบนี้นะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 5%นะครับ หรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์นะครับ หรือเบอร์มือถือนะครับ 0814986781 ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ ขอบคุณมากครับ